สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับผมกับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยครับ วันนี้ก็พามาทำเมนู <coughs> ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ผัดเผ็ดพริกปลาดุกครับผม นะครับ ขั้นตอนเราใส่เราใส่ เครื่องนะครับ พริกกระเทียม แต่ว่าชุดนี้ผมจะใส่เป็นมะเขือลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะตาม น้ำเดือดขึ้นมาหน่อย เราก็จะตามเป็น ใส่นั่นไปนะครับนะครับ พอเรารอให้มันเดือดก่อนนะครับ เราก็ค่อยเอาปลาใส่ลงไปนะครับผม นะครับให้มันเดือดดีๆก่อนตามด้วยปลาครับผม ชิ้นหัวนะครับ ใส่หัวไปก่อนเพราะหัวสุกช้า เพราะหัวมันจะเป็นสุกช้าหน่อยนะครับ
โอ้ยเนาะ
ไปใส่ท่อนหัวแล้วก็ท่อน นะครับแล้วก็เดือดใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาให้เดือดดีๆนะครับ จะได้เปื่อยๆนะครับนะครับ ใส่ไปเรื่อยครับผม หัวมันทำตัวเดียวนะครับ แต่ว่าผมเอาหัวหลายๆตัวมาใส่ในหม้อเดียวกันนะครับ เนื้อส่วนที่เหลือก็จะเอาแช่ไว้ อันนี้คือว่าแกงแค่ตัวเดียวนะ มันตัวใหญ่มากนะครับผม สองสามตัวเกือบโลนะครับนี่ครับ ใส่ลงไป เต็มหม้อพอดีครับผมนี่ครับแล่ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ สะอาด แน่นอนครับผม เราก็จะคนให้มันกลมกลืนสมน้ำสมเนื้อให้เนื้อ มันไป โดนน้ำหน่อยครับ ด้านล่างนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนพุงมันนะครับพุง พุงด้านล่าง กับไขมันนะครับมันจะมีไขมันออกมาด้วย ไขมันไขมันกระเพาะมันนะครับไขมันกระเพาะปลา รอมันเดือด นะครับกำลังปุ๊บ ติดตามชมไปเรื่อยๆครับผม จะได้ไม่ ขาดตอนนะครับ ครับ พอเดือดปุ๊บนะครับเนี่ย นะครับ ถึงการที่จะปรุงกัน เอาจริงๆเราต้องเอาน้ำที่มันฟองๆตากออกด้วยนะครับ น้ำฟองๆมันเป็นน้ำพวกจากที่ว่า จากน้ำคงน้ำคาวอะไรอย่างนี้นะครับ ของในปลานะครับมันจะเป็นสีขาวๆ ขึ้นมาเป็นฟองนี้เราต้องตักทิ้งนะครับผม ครับ เราต้องนี่ดีๆนะ เพราะว่าทำกินเราต้องเน้นความสะอาดไว้ก่อนครับ เดือดปุ๊บเดียว ผมชอบเผ็ดหน่อยก็เอาพริกครับ ผมใส่พริกไปเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยแดง ผมก็เลยเอาพริกผง หยอดเข้าไปอีกครับ ถึงขั้นปรุง น้ำตาลนะครับ น้ำตาล ผมจะใส่น้ำตาลด้วยนะผม สามช้อนนะ ตามขั้นตอนที่ว่าเราทำเลยนะครับ ครับ ตามด้วย คนไปเรื่อยๆครับผม ตามด้วยรสดีครับผม หาอยู่ตะกี้ไม่เจอ สามช้อนเช่นกันครับ ใส่ไปสามช้อนพอ อันไหนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ วางมาทั่ว เราก็หาไม่เจออีกนะครับ แล้วก็เป็นชูรสครับผม ชูรสผมก็จะใส่เป็น สองช้อนครึ่งนะครับ เพราะเราจะดูน้ำ ว่าน้ำมันเยอะหรือน้ำมันน้อย ถ้าน้ำมันเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าน้ำมันน้อยก็เราใส่น้อย ใส่เยอะมันมันจะเข้มข้นเกินไป อันนี้ก็จะเป็นผมใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ไม่ใช่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำครับ ตัวนี้ ใส่ไป มันจะเพิ่มน้ำซุปให้ กลมกล่อมมากขึ้นนะครับ ให้นัวมากขึ้น แล้วเราก็มาคนครับผม คน คน คนไปให้มันเข้ากันครับ ไม่งั้นที่เราปรุงไปแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ พอเราชิมไปมันก็จะ อ้าว ชิ้นนี้อร่อยบ้าง ชิ้นนั้นทำไม เครื่องปรุงไม่ถึงประมาณนี้ครับ เราก็ต้องดูให้มันดีๆนะครับ แล้วก็ชิมดูครับว่ามันเข้ากันหรือยังนะครับ ถ้าเข้ากันดีก็โอเคครับ รอต้มให้มันเปื่อยครับผม รอให้มันเปื่อยหน่อย เราก็ค่อยเอาผักมาโรยนะครับ ผักตบท้าย มาเราต้องให้มันเดือดดีๆก่อน เอา พอเดือดดีๆเราก็ค่อยเอาผักใส่นะครับ ผมก็จะใส่เป็น ใบกะเพรานะครับ กะเพราใบใหญ่ครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนของปลาและน้ำซุป ให้มันอร่อยยิ่งขึ้นนะ มันจะเพิ่มแบบความเผ็ดของเรานะครับ ผัดเผ็ดอย่างนี้เราต้องถ้าไม่มี ถ้าใส่พริกน้อยเราก็เพิ่ม ใบกะเพราเข้าไป มันก็จะเพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกครับ อร่อยนะครับ ลองไปเทสกันดูนะครับ ผมก็ทำแต่สูตรนี้ประจำนะครับ แต่ก่อนผมก็จะใส่เป็น ใบหอมเปรย์อะไรอย่างเงี้ยหอมเปรย์อย่างๆแต่ตอนนี้ผมใส่ใบกะเพราตูมเดียวจบแล้ว อร่อยแน่นอนครับผม ไม่ต้องสืบหลายเนื้อ เนื้อก็จะชัดแจ๋วเนื้อเริ่มหด จิ้มเข้าไปก็จะกรอบนอกนุ่มในครับผม นะครับ สไตล์ผมก็จะทำกับข้าวประมาณนี้นะครับ ทำแบบง่ายๆเมนูง่ายๆนะครับเมนูยากๆเราทำให้มันง่ายๆก็อร่อยได้เช่นกันครับ เมนูบ้านๆแบบบ้านเราครับ เราทำให้แซ่บมันก็แซ่บอยู่แล้วครับผม ดูครับ ชิ้นกำลังหดเข้าดีครับ สุกเปื่อยดีครับไม่มีที่ติครับผม กรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับผม นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็รอเอาไปใส่จานเอา ถ้าใครชอบคลิปนี้ ใส่ผักชีหัวหอมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้กับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลา พาตะลุยด้วยนะครับผม ถ้ามีคลิป อะไรแนะนำดีๆก็ จะเอามาให้น้าๆได้รับชมนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ